โอ ลาโน เอาล่ะฮะนี่มาฟังโอฟังก่อนย้อนเวลามีจำกัดจำแหนบ่แม่นสิมาล่ำเล่นล่ำหัวนอกว่าใหญ่ไม่ใหญ่นอตามธรรมดาหมอลองหมอลำขึ้นชื่อว่าหมอลำก่อนขึ้นต้นต้องมีโอ ต้องมีโอ โอ โอ เอาล่ะฟังเด้อเจ้านี่คุณพอศรัทธาเขาเรื่องพันละหน้าเรื่องนาเรื่องให้การเกษตรยุคใหม่ไผกะเล็งใส่ปุ๋ยจังยกเอามาคุยในเรื่องปุ๋ยสากร สิยกเอาบันบอนเรื่องปุ๋ยจอกยางนี่แหละเนาะพอเนาะพอได้เป็นแนวทางเกษตรกรยุคใหม่ แม่นเสียวไปใส่พืชให้สวนมันอย่างพารากสำคัญไหลหน้าไหลเข่าอ้อยลำใหญ่ใหญ่เงาเว้าได้ว่าผลดีทั้งผักกาดผักซีกะใส่ดีเด้อทาน เริ่มจากการเตรียมแปลงเตรียมปลูกปุ๋ยตาจอกยางราคาถูกใส่ง่ายขายดีเพิ่นนั้นมีวิธีสูตรดีเว้าต่อจังว่าฟังเด้อพอปุ๋ยตาจอกยางเพิ่นมีสูตรต่างๆมีหลายสูตรต่างๆนี่ เด้อพอจังได้มาอ่างอ่านต้านต่อพอเห็นพอได้เป็นแนวทางวิธีทำใดผลผลิตเติมให้ได้พ่อใจหายเมื่อยผลผลิตเติมได้กับพ่อใจหายเมื่อยปุ๋ยจอกยางอ้ายเอื้อยให้จำไว้อย่าลืมอย่าลืมให้จำไว้อย่าลืมฟ้าครึมเมฆมาฝนหลังก็ยังมีหวังพืชเขียวขจีฝนแรงลมพัดวีวีความเขียวขจีก็แห้งเหี่ยวหายไป ใส่ปุ๋ยจอกยางหายห่วงใส่ปุ๋ยจอกยางหายห่วงเข้าเริ่มออกห่วงท่านบ่ต้องหนักใจ ปุ๋ยปรับดินเก็บน้ำไว้บ่ต้องหนักใจพืชบ่เหี่ยวแห้งตายใส่ปุ๋ยจอกยางเริ่มต้น ใส่ปุ๋ยจอกยางเริ่มต้นหมดความกังวลผลผลิตราคาไล่อ้อยสวนยางพาราข้าวในนาสำปะหลังมันดีมีแต่ขึ้นบ่มีถอยลงลางมีแต่ขึ้นบ่มีถอยลงลางปุ๋ยจอกยางซอยได้สิผ้าให้มั่งมี มั่งมีสิผ้าให้ห่างมีสีหน้านวลส่วนเจ้าหามาใส่แน่เด้อทาน